ครับก็วันนี้ได้มาเรียนในคอร์สของ Google Analytics นะครับก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับเนื่องจากว่า ผมทำเว็บเนี่ยมาประมาณหลายปีแล้วประมาณ 8 ปีแล้ว แล้วก็ได้เข้า Google Analytics หลายครั้ง แต่ไม่เคยดูเป็นเลยนะครับในวันนี้ก็รู้สึกว่า วิทยากรนะครับคุณมินนะครับได้นำเอาสิ่งที่ควรจะรู้นะครับมาใช้จริงๆ แค่วันเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปปรับปรุงใช้ได้เยอะมาก โดยเฉพาะในเรื่องของ Marketing นะครับในเรื่องของการลงโฆษณาหรือการเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะ ใช้จำเป็นใน Facebook นะครับลิงก์จาก YouTube ลิงก์จากที่อื่นๆโซเชียลมีเดียเข้ามาแล้วสามารถที่จะวัดผลได้ชัดเจนนะผมว่าผมชอบมากครับวันนี้ นะครับแล้วก็รู้สึกว่า คุณมิ้นเป็นกันเองดีครับรู้สึกว่ามันไม่เครียดมันไม่เป็นทฤษฎีมากเกินไปนะครับมันสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้มาเรียนนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับรีบๆเลยนะครับเพราะว่าสนุกมากครับแล้วก็ได้ใช้จริงได้ความรู้แล้วก็ทำกำไรให้คุณได้จริงๆครับสวัสดีครับ